ครับครับพี่น้องมาสวัสดีครับตอนเที่ยงครับ กับมื้อนี้ก็เฮ็ดแนวกินอยู่ให้เขาครับกินเที่ยง <laughs> ต้มไก่ครับ ต้มไก่แต่ว่าไก่ในอ้อมมาแล้วครับพี่น้อง ผมก็เลยมาเล็งผักใส่ก่อนครับ ก็ มักผักหลายๆครับพี่น้อง ชอบผักเยอะๆ เออ แต่ก่อนน่ะกินแต่ตอน เคี่ยวผักเถียมแต่น้อยๆเป็นไงขึ้นมาชอบผัก ผักเทามากหลาย <laughs> ชอบกินผัก ครับ อันนี้ไก่เพิ่นออมมาแล้วล่ะจริงมันก็กินได้เลยล่ะครับแต่ว่ามันบ่มีผักครับพี่น้อง มันไม่มีผัก ก็เลยใส่ผักแต่ว่าคันเฮากินหลายคนนี่ครับ เฮาก็ใส่ผักหลายๆใส่น้ำหลายๆ สดน้ำครับโอ้ ครับ ใส่ผักหอมผักอีตูบ้านเฮาครับ อันนี้แกงไก่แกงเหนือครับที่ผสมไทยอีสานละบ้าน ใส่ผักหอมผักอีตูผักอีเลิศ โหระพาครับใบมะกรูด อร่อยครับอร่อยอร่อยครับ นี่ คนเงินต้มผัก ผักให้มาลวกก่อนครับ ไปแกงน่ะกินได้แล้วครับ แล้วก็ผักให้มาลวกพอลวกเสร็จเรียบร้อย กะทิไก่ที่เพิ่นอ้อมแล้วอ้อมเหนือนี่ครับ เทใส่เลย เทใส่ครับ มีแต่ตอนมีแต่ตอน เอาพี่เปียกไปใส่มาถ้ากินน้ำกันเอาพี่เปียก นะพี่หมูเสร็จแล้วพี่
บอบอบอ
เอาเลยครับตามสบายครับ
อ้าวเดี๋ยวกินคนเดียวอีกแล้ว
คอยกินมาเป็นผักอีตู
ผักอีตูกิน
ไม่ใช่ผักไอโตเป็น
ฮะ
ผักไอโตกิน
กินไม่เป็นเหรอผักอีตู
กินไม่เป็น
เขาเรียกแมงลัก
อ๋อ คุณไปใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษเลยผักอีตูนี่
ภาษาอังกฤษเรานะสิผักอีตู โอ้โห มันไม่ใช่ธรรมดาหอมนะพี่
ก็รู้ไม่ธรรมดามันล้น
หอมอ่ะ
นี่จบแล้วคอนเทนต์เนี่ย
ธรรมดาเลยหอม หืม
จบยัง ปิดยังเนี่ย
ยังต้องใส่น้ำปลาใส่ปลาปลาร้านิดๆแล้วเขาปรุงมาอย่างไงดูก่อนชิมก่อน
ถ้าดูจะรู้รสชาตินะต้องชิม
ชิมเออ อืม
จะบอก
อร่อยแล้วอร่อยแล้ว อร่อยแล้วก็ใส่ปลาร้านิดนึง
อ่าอร่อยแล้วใส่ทำไมเล่า
ใส่มันเข้มข้นเข้มข้น
คุณก็บอกว่ายังไม่ได้ที่นี่
เข้มข้นเข้มข้น ใส่ปลาร้านิดนิด ได้ ละ ปลาร้าก็เค็มอยู่แล้วครับ แล้วก็ผงนัวเพิ่มไปหน่อยนึง ไปไหนละผงนัวนี่ไง
ผงชูรสก็บอกว่าผงนัว
อ๋อ ก็ผงนัวบ้านผมเรียกผมผงนัวพี่ พูด อ่าน้ำมาเดือดน้ำสุกนิดๆ นะ กระทะก็เล็ก เหมาะสำหรับกิน สองสามคนครับกระทะ ทำง่ายๆครับพี่น้อง แล้วก็ชิม อร่อยอร่อย สุดยอดผักลวกๆก็พอแล้ว มาพี่มาเรียบร้อยแล้วครับน่ากินน้ำกันบ่หน่อยครับพี่น้อง กับอาหารเพื่อสุขภาพเขาคือเก่าล่ะครับ อืมก็พี่น้องอยู่ อยู่เดี๋ยวเป็นแห้งเบิดทุกคนทุกคนเด้อ